1 2 3 22 23 24 25 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 Субтитры okay. Grazie. De ti, de ta, de do, de di, de ba, de ta, ba si, ba si.

ร้อยสิบสามร้อยสิบอาร้ออยสิเอยสิ ร้อยสห้ร้อยสหร้อยสร้อยสร้อยส้รอยหสิร้อยห้อรยสองร้อยหสรอยหสร้อยหห้รอยห้าห ร้อหกเอ็ด้อหกสอง้หกามร้หกสี่้หาร้หกหกร้หกเจ ลอยแปดสิบร้อ8แปดเอ็อยแปดสองรอยแปดสาอแป่อแปดห้าออเจ็อแปดแปดรแปเก้าอเก้สรอาออเก้าสอง